ใครที่ชื่นชอบน้อง Hello Kitty นี่ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีรถ Hello Kitty ที่เข้ามานะ นอกจากความน่ารักแล้ว skill ของมันนี่โหดไม่เหมือนหน้าตาเลยนะครับ นี่นี่นะครับ มาตรงนี้นะ งานเลี้ยงมีมาขายอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งราคาเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าในกลุ่มคอมมูที่ผมทราบมาคือการันตีที่ สามพันเก้าร้อย แบตนะ เราจะได้รถคันนี้มาขับ แต่ว่าก็แล้วแต่ดวงบางคนนะ เห็นบางคนก็แค่พันกว่าแบตก็ได้แล้วนะ ก็กดซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับ มาดู skill กันบ้างครับ รถคันนี้จะเปลี่ยนทั้งหมด สาม อย่างนะ อันแรกคือเปลี่ยนไอเทมอะไรก็ได้นะที่เราเก็บนะ เปลี่ยนเป็นอ่าโล่แดง อย่างที่สองครับ เปลี่ยนแมงน้ำเป็นแมงน้ำทอง แล้วก็อย่างที่สามเปลี่ยน missile เป็น missile ทอง แล้ว missile ทองอันนี้คือสามารถยิงได้สองลูกพร้อมกันนะครับ เรามาดูอันแรกกันก่อน โล่แดงที่เราเปลี่ยนมานะ ถ้าเราใช้แค่ใช้นะ ไม่ไม่จำเป็นต้องเอาไปบล็อกอะไรนะ แค่ใช้นะ มีโอกาสสูงจะได้ไอเทม gift box นะ กล่องของขวัญ ซึ่งกล่องของขวัญอันนี้ ถ้าเราวางไปเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนทีมเดียวกันเหยียบ หรือว่าเราเองที่เหยียบของตัวเอง จะเป็นการเก็บไอเทมอันใหม่ แต่ถ้าเป็นทีมตรงข้ามเหยียบ มันจะกลายเป็นระเบิดครับ นี่นะครับ ผมมีโล่แดงกดใช้ปุ๊บ จะกลายเป็นกล่องของขวัญ มีโอกาสสูงนะ เหลือโล่แดงอีกอันนึง เดี๋ยวผมจะกดใช้นะครับ กดใช้ปุ๊บ มีโอกาสสูงได้รับกล่องของขวัญ กล่องของขวัญเนี่ย ถ้าเราวางเนี่ย มันจะออกสองลูกข้างๆนะ ตรงกลางไม่โดน เพราะฉะนั้นเล็งดีๆ ซึ่งไอเนี่ย ถ้าเราไปเหยียบเอง หรือว่าเพื่อนในทีมเหยียบจะกลายเป็นไอเทมนะ แต่ถ้าเป็นทีมตรงข้ามเหยียบ หรือว่าคู่แข่งเหยียบก็จะเป็นระเบิดอย่างนี้นะ รถหยุดนิ่งเลย ต่อมาครับ แมงน้ำทองที่เราเปลี่ยนมานะ ถ้าเราเอาไปยิงโดนนะ ต้องยิงโดนนะ มีโอกาสสูงจะได้โล่ทองครับ แล้วพอเราได้โล่ทองมา แล้วเราเอามาใช้บล็อกสำเร็จนะครับ ต้องบล็อกด้วยนะ ไม่ได้แค่ใช้นะ มีโอกาสสูงครับ จะได้ไนตัสทอง หรือว่าได้ missile ทอง มีโอกาสสูงทั้งคู่เลย แล้ว missile ทองของรถคันนี้นะครับ สามารถยิงพร้อมกันได้สองลูกนะ นี่นะครับ missile ทองเวลาเล็งสามารถเล็งได้สองคันพร้อมกันอย่างนี้นะครับ ทำให้คู่แข่งเราลอยได้พร้อมกันเลย ดีมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับ รถ Hello Kitty นี่มี skill ที่ครบเครื่องมากๆนะครับ มีไอเทมโล่แดงเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญทำให้เป็นสายรถนำก็ได้ มีทั้งแมงน้ำทอง มีทั้ง missile ทองที่ยิงพร้อมกันได้สองลูกอีก ก็เป็นสายโจมตีก็ได้อีกครับ ดีมากๆ มาดูว่ามีอะไรแก้ทางรถคันนี้ได้บ้างครับ มาเริ่มที่สัตว์เลี้ยงกันก่อน Melody Doll บล็อกแมลงน้ำทอง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Little Leo บล็อกแมลงน้ำทอง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้องตัวนี้บล็อกแมลงน้ำทอง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ น้องเห็ดน้อยบล็อก missile ทอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้โจมตีกลับด้วยกระทะถ้าโดน missile ทองยิง รถคันนี้มีโอกาสสูงบล็อก missile ทอง น้องม้าน้อยนี้ใช้โล่แดงบล็อก missile ทองจะได้ missile ทองมาใช้แทน รถโดนัทชมพูมีโอกาสปานกลางบล็อก missile ทอง รถคันนี้ถ้าโดน missile ทองหรือแมลงน้ำทองจะได้ระเบิดน้ำจับเวลา รถคันนี้มีโอกาสปานกลางบล็อกแมลงน้ำทอง รถคันนี้ถ้าโดนแมลงน้ำทองโจมตีจะได้ซูเปอร์ไนตัส รถคันนี้มีโอกาสปานกลางบล็อกแมลงน้ำทอง คันนี้ถ้าโดน missile ทองโจมตีมีโอกาสสูงได้รับซูเปอร์ไนโต คันนี้มีโอกาสปานกลางบล็อก missile ทอง คันนี้ถ้าโดน missile ทองโจมตีมีโอกาสสูงได้รับไนตัส เอ้า เก็บไม่โดน นี่ เก็บไอเทมมีโอกาสเปลี่ยนเป็นโล่แดงนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่หนึ่งที่จะได้โล่นะ อยู่ที่ท้ายๆก็มีโอกาสได้โล่แดง โล่แดงมาอีกแล้วครับ โล่แดงเยอะมาก นี่แล้วพอเราใช้ก็เป็นกล่องของขวัญใช้โล่แดง อ่า ได้กล่องของขวัญไปแล้วครับ อยากวางจังเลย วางตรงไหนดี วางพร้อมกันสองลูกเนี่ย น่าจะมีคนโดนสักคนนะ อ่า ตรงเนี้ยสองลูกโดนสักคนนะ เรียบร้อยโดนไปแล้ว เฮ้ย ทะลุไอเทม อะไรครับเนี่ย เอ้ย วาร์ปมาปาดไอเทมเฉยเลย โล่แดงมาอีกแล้ว โล่แดงเยอะมากครับ โล่แดงมาอีกแล้ว นี่ถ้าขับดีๆนี่เป็นรถนำที่ดีมากเลยนะเนี่ย เพราะเราใช้โล่แดงยังมีกับดักวางคันหลังไม่ให้ขับตามเราได้เราได้อีกนะครับ โล่แดงเหลือเฟือครับ กันรัวๆ มาอีกแล้วครับ โล่แดงมาแต่โล่ missile ไม่มา <laughs> เออ แต่มันกันได้อย่างเดียวไง โล่แดงมาอีกแล้วครับ แหมโล่แดงมาอีกแล้วครับเหลือเฟือจริงๆ แต่เราอดเห็นไอ้นี่เลยนะไอ้แมลงน้ำทอง นี่ไงพูดถึงก็เป็นแมลงน้ำแข็งมาเลยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น super item นะ ถูกใจเลยครับรถคันนี้ดีมากๆนะผมชอบมากเลยครับ ใครที่อยากสนับสนุนผมเป็นพิเศษสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้เพียงเดือนละห้าสิบบาทได้รับสิทธิประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอพิเศษที่ทำให้เฉพาะสมาชิกอีโมจิพิเศษน้องไลอันที่นำหน้าป้ายชื่อสีเขียวเอาไว้ใช้ตอนไลฟ์สดหรือสามารถสนับสนุนผมผ่านการกดปุ่ม thank you ตรงนี้เพื่อสนับสนุนผมได้โดยตรงนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกเพียงแค่กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเปิดการมองเห็นให้ระบบ YouTube ให้คนเห็นคลิปของผมเยอะๆเพียงแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้วครับ